สวัสดีครับท่านผู้ชม น้ำชุปส้มนาวนะครับวันนี้ ไม่ตอดได้นะครับใส่เคย หอมแล้วครับร้อยแล้วครับ นี่หีปีนะครับทิมไอรีปีเนียนก่อน
โอ้ปักปิดแก๊สได้ที่เลยเห็นไหม
ทิมไอรีปีเนียนนะครับแต่ว่าไม่ต้องให้เนียนมากนะครับ เนียนพอสามกินบอดีอ่าว่าทิมรีปีเนียนแล้วก็ใช่นะครับว่าเทียมนะครับคลิปเดียวพอ กระทิมแล้วครับ เตรียมเนียนแล้วก็ใส่นะครับนี่ครับเคยครับเคยเคยจี้นะครับเอาไปจี้ค่อยก่อนนะครับปรุงรสเลยนะครับทีนี้ น้ำตาลทรายนะครับหนึ่ง สองสองช้อนครับก็ น้ำตาลปี๊บนะครับต่อไปน้ำตาลปี๊บ อืมน้ำตาลปี๊บนิดนึง ไม่รู้นะครับน้ำยุบเราไม่ใช่น้ำตาลปี๊บทิมเหลาครับทีนี้ปรุงรสได้เลยก็ทิมเหลา นี่ ใส่น้ำหนักครับทีนี้ บีบกับบีบ มาต้องติ้มเร็วกวนกวนเอา กวนกับซากกันเอง เช็ดนะครับ เรียบร้อยครับสำหรับเมนูน้ำชุบ เทกับใส่ด้วยทีนี้นี่ น่ากินครับผม เสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวกินแล้วครับตัวเดียวสวัสดีครับ นี่กินข้าวแล้วครับผมวันนี้ เมนูเด็ดครับ อืม น้ำชุบครับน้ำชุบส้มนาวครับ ไปตอดปลานะครับจากที่ก็ แกงเลียงครับนี่แกงเลียงรุ่มๆนะครับมีปีกล้วย เลียงใบโบราณนะครับปีกล้วยผักตำลึง หล่อกอแล้วก็หยอดร่ำกับ ชิม นี่ครับ หมูทอดน้ำปลาครับ อืม ปลาน้ำชุบ มาเป็นนอกเลยครับ หุ่นกุ้นง่ายครับปังเนาะ แล้วน้ำจุบแล้วก็เหยียดเข้าไปเลย อืม ตามด้วยแกงเลียงเรื่องคือ อืม เศร้าครับหาน้ำจุบเร็วมาม่าครับกินข้าวปลอมๆมันครับ อืม อืม ร่อยทุกอย่างเลย น้ำจุบเป็ดได้แรงเลย แม่ติม อืม อืม สุดเบอร์ คนจอกกับวันนี้ออกไปใต้กลางน้องไม่ได้ ของใต้หน้าบ้าน โรยแบบเพียงเดียว อืม อืม สุดเบอร์จริงกับเป็นไง หมูตัวกระตุดเบอร์ หมูตัวนี่มันต้องแรงเลยอะเนาะ อืม สุดเบอร์ ต้องมีคนเหนื่อยมั่งเล็ก อืม โอ้ย อืม จุดๆกับว่าเป็ดด้วย ปล่อยได้กับกินก่อน อืม ได้เอง อืมอ่ะ เพื่อตัวไป แบ่งมาที่ฮิตฮิตนะครับก้าว มือนี้ น้ำชุบกับราดลงไป โอ้ยตึงน้ำชุบบิดนะครับโอ้ยเนื้อ ทำเป็นเป็ดนะครับได้เองดี กับแกงเลียงลงตัวกับน้ำชุบ อืม สวัสดีลุงก็ดีครับ อืม ได้แรง เพื่อถูกว่าพอกิน จุดเป็ดด้วยครับ อืมใช่ครับ บรรยากาศคนตกๆครับอร่อยพี่ ภาคใต้บ้านเราช่วงนี้น้ำท่วมนะครับ บางพื้นที่ครับผมมันเป็นฤดูมันกับปกติทุกปีครับ เราต้องอยู่กับธรรมชาติได้นะครับ แต่โชคดีนะครับบ้านผมตรงนี้มันทุ่งกับมันไม่ไม่เคยท่วมครับ แต่บ้านดีเขาท่วมก็คือ ลำบากครับถึงรู้ว่ามันปกติก็ยังลำบากครับ การใช้ชีวิตการอยู่ลำบาก เราถือว่าโชคดีกับอยู่ที่น้ำไม่ท่วม หมูกาดแต่กินกินได้กาด อืม เรื่อง อืม สุดเบอร์ อืม อ่าไอ้ก็ อืม
นั่นแหละตัวแหละตัวปีข้าวต่างๆ
อืม เออ เออปูเลย อืม ราดน้ำจุบ อืม เบอร์ เฮ้ยงบ หลังเป็ดน้ำซุป อืม อืม ชุดกับ โอ้ย ผมได้โจกับน้ำจุบคุณอยู่ด้วย เฮ้ย ด้วย การเติมกับเม็ดอะไรนะ
ไม่ไป เด็กกันส่งเล่นๆตรงนั้นเลยข้ามนะ มันมันเล็กมันเล็ก มันใช่เป็นตัว
มา
ได้เลย ตรงที่นั่งบ้านนี้ ป่าบ้านไป ไปเลย
ครับ ดีมา ผ่านไปแล้วน้ำมือครับสำหรับเมนูน้ำชุบรอบนาวครับวันนี้การแกงเลียงและกับหมูทอดครับ เมนูนั้นจะเป็นเมนูอะไรรอติดตามชมครับผมอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่อง ป.ปิง เอ็มซี เลยครับ Facebook P.ปิง เอ็มซี ครับ สำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ